สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับคลิปนี้พบกันกับแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกตินะครับวันที่ ยี่สิบแปด นะครับตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับแนวทางนะครับเมื่อวานเนาะผมให้ ห้า กับ เจ็ด นะครับเช้าผลที่ออก เจ็ด สาม หก เจ็ด หนึ่ง นะครับของเรา ห้า ไม่มาท่านใดเอา เจ็ด ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ เจ็ด หนึ่ง บ่ายให้ แปด กับ เจ็ด นะครับผลที่ออก สอง สาม สอง กับ หก เจ็ด ใครรูดที่ เจ็ด เข้าไปที่ เจ็ด หก หก เจ็ด เน้นๆนะครับผมในรอบบ่ายก็ถือว่าปังๆนะครับ ส่วนแนวทางใน วันที่ ยี่สิบแปด นะครับผมชื่นชอบนะครับแนวทางแล้วค่อยติดตามนะครับ ใน รอบเช้านะครับพี่ๆผมให้ไปที่เลข หก กับเลข แปด สายรูดนะครับให้ไปที่เลข แปด แปด สี่ แปด ห้า แปด สาม หก สี่ หก ห้า หก สาม สามตัวนะครับผม หก แปด ห้า ส่วนในรอบบ่ายนะครับ ในรอบบ่ายให้ไปที่เลขสี่กับเลขเจ็ด สายรูด เลขสี่ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่หก เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหก ส่วน สามตัวนะครับ เจ็ด สี่ หนึ่ง นะครับ สี่หนึ่ง สี่ศูนย์ เจ็ดหนึ่ง นะครับ ก็นะครับผมตามนี้เลยนะครับสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกตินะครับ วันที่ ยี่สิบแปด เนาะนะครับ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็มีหลายๆท่านนะครับที่ที่เขาเรียกว่าสนใจอยากเข้ากลุ่มแนวทางเนาะแต่ว่าเป็นสมาชิกเก่านะครับพี่ๆก็คือท่านใดที่เคยเข้ากลุ่มแล้วแล้วออกไปเนาะผมจะบล็อกบล็อกไลน์เนาะพี่ๆบล็อกไลน์แล้วก็ลบเพื่อนออกนะครับพี่ๆก็คือพี่ๆสมาชิกนะครับบางท่านอาจจะไม่ อาจจะไม่ อาจจะไม่เข้ามานะครับ เข้ามาแล้วอาจจะเข้าไม่ได้นะครับเนาะผมก็พูดผิดพูดถูกนะครับ หมายถึงว่าท่านใดที่อาจจะเขาเรียกว่าที่ผมให้ ไอ ดี ไลน์ ไว้ในช่องทาง YouTube เนาะอาจจะทักมานะครับ ผมก็ไม่สามารถเห็นนะครับพี่ๆเนาะเพราะว่าผมบล็อกไว้นะครับพี่ๆอันนี้พูดถึงว่าสมาชิกเก่านะครับที่เคยเข้ามาและออกไปแล้วนะครับ ก็แนะนำนะครับก็ถ้ามีไลน์เนาะถ้ามีไลน์ที่สองก็เอาไลน์ที่สองทักมาก็ได้นะครับท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่มแนวทางนะครับ ก็มีหลากหลายแนวทางนะครับพี่ๆในกลุ่มเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ โชคดีเฮงๆปังๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ